เที่ยวเกาะหลีเป๊ะ สาม วัน สอง คืน ต้องบินไปลงที่ไหน ไปเที่ยวอะไรบ้าง ตามมาดูกัน จากกรุงเทพเราบินไปลงหาดใหญ่ แล้วนั่งรถตู้มาที่ท่าเรือปากบาราจังหวัดสตูล เสร็จแล้วมาต่อสปีดโบ๊ทกัน โดยเราได้ซื้อแพ็กเกจทริปกับทางรีสอร์ทนะคะ เขาจะพามาที่อุทยานแห่งชาติตะรุเตาก่อน ทรายขาวมากทุกคน เสร็จแล้วก็แวะมาที่เกาะไข่ น้ำใสมาก และนี่คือมุมยอดฮิตของเกาะไข่ที่ต้องห้ามพลาด เสร็จแล้วเราก็นั่งสปีดโบ๊ทมาต่อจนถึงท่าเรือเกาะหลีเป๊ะ ช่วงเย็นๆพอดีเลยค่ะ
ที่ฉันตั้งใจ
เรามาพักที่บันดายารีสอร์ท เป็นรีสอร์ทที่อยู่ใกล้ท่าเรือ บรรยากาศธรรมชาติสุดๆไปเลย และนี่ก็คือห้องนอนของเรา อุปกรณ์ต่างๆในห้องค่อนข้างครบถ้วนอยู่นะ ห้องน้ำกว้างขวางมาก มีมุมนั่งชิลริมทะเลแบบนี้เลย นี่อยู่ที่หาดพัทยานะคะ จะมองเห็นพระอาทิตย์ตกแบบนี้ ชิลเวอร์ แล้วก็มากินอาหารเย็นกันค่ะ อันนี้เป็นเซตอาหารเย็นของทางรีสอร์ทนะ เช้าวันถัดมากินข้าวเสร็จแล้วไปดำน้ำที่โซนในกัน โดยเราจะดำน้ำเป็น snorkeling นะคะ ใครว่ายน้ำไม่แข็งก็คือมีเชือกให้เกาะแบบนี้เลย ไปดูที่ร่องน้ำจาบางกัน แล้วไปที่มุมหลังเกาะหินงามค่ะ เห็นปะการังแบบนี้เลยทุกคน ปลาเล็กปลาน้อยเต็มไปหมด สวยมาก ตัวปะการังใต้น้ำที่นี่นะคะ ค่อนข้างตื้นนะคะ สามารถมองเห็นแบบนี้ได้เลย แล้วเราก็ขึ้นมาที่เกาะหินงามกันค่ะ หินงามวาววับ ยิ่งเวลาโดนน้ำก็คือสวยสมชื่อ โดยมีความเชื่อว่าห้ามเอากลับนะคะ เสร็จแล้วไปกันต่อ มากันต่อที่เกาะยาง มีปะการังรูปดอกกระหล่ำนะคะ เป็นแบบนี้ ให้ระวังขาไปเตะน้องๆนะทุกคน เสร็จแล้วช่วงกลางวันเราแวะกินข้าวค่ะ ที่หาดทรายขาว วิวแบบนี้เลย เรียกว่าข้าวหลักสิบวิวหลักล้าน ไปต่อกันที่เกาะอาดังอ่าวเรือใบค่ะ ก็จะเต็มไปด้วยปะการังนะคะ แล้วก็มีปลาเล็กปลาน้อย แล้วถ้าเราดูดีๆนะ จะเห็นน้องนีโม่ด้วยอ่ะ น่ารักมาก พี่เขาจะคอยชี้ให้เราดูและพาไปที่ต่างๆนะคะ หลังดำน้ำเสร็จแล้วกลับมาที่เกาะหลีเป๊ะค่ะ อาบน้ำแล้วก็มาดูพระอาทิตย์ตกที่หาดซันเซ็ต ที่นี่ก็ยังมีที่พักอยู่นะคะ แต่ค่อนข้างจะเงียบกว่าหาดพัทยา แต่ตัวหาดอาจจะไม่ได้กว้างเหมือนหาดพัทยานะคะ แต่พระอาทิตย์ตกสวยสมชื่อจริงๆทุกคน ก็คือโรแมนติกสุดๆไปเลยค่ะ พระอาทิตย์ตกเสร็จแล้วเราแวะเดินกลับมาที่ถนนคนเดินของหลีเป๊ะ มีทั้งร้านอาหารของหวาน แล้วก็ให้เราได้ช้อปปิ้งกัน และเช้าอีกวัน ใครดูพระอาทิตย์ขึ้นแนะนำไปที่หาดซันไรส์ได้ค่ะ ส่วนเราไม่ตื่น ได้เวลากลับแล้วค่ะทุกคน ก็คือน้ำใสสีสวยมากจริงๆ อยากกลับไปแก้ตัวอีกเลย ใครสนใจนะคะ หลีเป๊ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกาะที่ทะเลและทรายสวยมาก อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ไปกันนะ